เอานี่ของที่ระลึก นี่มันจะขึ้นเครื่องแล้ว โอ้ขึ้นเครื่องเอาเพื่อนนอนทิ้งมันเลย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้น
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Left 4 Dead 2 ใน part ที่ 5 นะครับ part นี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับก็ซึ่ง part ที่แล้วเราเดินเข้ามาใน สถานที่ที่ดูเหมือนเป็นบ้านผีสิงนะครับ ไปเราไปกันต่อเลยนะฮะ มีซอมบี้อยู่ข้างหน้าด้วย นี่ ไปกันเลยดีกว่านี่โอ้ด่านนี้ค่อนข้างจะมืดนะฮะ นี่ มาแล้วมาแล้วนี่สับไหมนี่ยา ไปกันต่อฮึบ อย่าปีนอย่าปีนอย่าชอบปีนป่ายเหลือเกินเดี๋ยว นี่ไปลูกปืนหมดอย่าพึ่งบอกว่าลูกปืนหมดอย่า อะไรวิ่งเข้ามาทำไมล่ะ เอาสิเอาสิอ๋อโดนลากไปแล้วโดนลากไปแล้วลากไปแล้ว นี่ มาเอาสิ ตายไหมตายไหมตายไหมเอาสิเอานี่โอ้ยควัน ฟุ้ง หลบกันหลบกัน ขอเก็บของหน่อยมีของไม่แถบนี้ ไม่มีเลยเหรอ ต้องมีดิ อุตส่าห์เสียเวลามา ไม่มีของให้เก็บจริงเหรอโอ้ตรงนี้เพียบเลยขอไปทางนี้ก่อนได้ไหม ไปทางนี้ก่อนได้ไหม โอ้ อูยา โอ้โดนลากอีกอะไรนักหนาวเนี่ยยิงมันไอเนี่ยไอเนี่ย โอ้ยโดนโอ้ยทำไมอะไรกันนักหนา อย่าทำขนาดนั้นโอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อน ลุกเร็วๆสิเพื่อนโอ้ เร็วๆเร็วๆช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยจะตายกันอยู่แล้ว อะไรกันนักหนาวะเนี่ย อู้ ยองสยองเป็นปืน มา ขึ้นมาข้างบนดีกว่า อะไรวะเนี่ยออกมาตรงไหนแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แบบนี้มันเกินไปละ โอ้โห โอเคเรียบร้อยนะครับ ว่า ออกมาจาก ความเลวร้ายได้แล้วนะครับ แหมออกมาข้างนอกรู้สึกโล่งใจเลย จะไปทางไหนต่อวะเนี่ย ทางนี้อ่ะอ๋อนี่ไง
Over this fence.
ตรงนี้ ชวับนี่ มีซุ่มยืนซุ่มอยู่นั่น กดอุ้ยอย่า
Come on.
โอ้ยโดนเหยียบอีก เสียงดังอีกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไงอะไรล่ะตัวตลก อะไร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  เปิด อันแหละไปละ มา เอามาเล่นรถไฟเหาะกันเถอะนี่ยืนอยู่บนรางรถไฟด้วยโอ้โหหวาดเสียวเหลือเกิน จะหนีกูไปไหนนี่ไล่คิว รู้สึกว่ามันอะไรตามหลังมา อย่า อย่า โอ้โหเพียบเลยอะไรนักหนาวเนี่ย โอ้ยอย่าพึ่งกดสวิตช์ก่อน อย่าลุมกันขนาดนี้โอ้โหกูมาคนเดียวอย่าเล่นขนาดนี้ โอ้ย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  โอ้ยเกินไปละเกินไปละอยู่ไหนวะทำไมตีเอาตีเอาเฮ้ยทำไมไม่เห็นล่ะแล้วใครตีเนี่ยฮะ ใครเป็นคนตีล่ะ อู้ตายเนี่ยตายเนี่ยกู ถอยละถอยละอุ้ยตายตายตายลูกปืนหมด ชิปละ อย่าไว้อย่าอุ้ยอย่าเข้ามา เดี๋ยวขอสักเข็มหนึ่งขอสักเข็มหนึ่ง ปลุกยาด้วย โอเคไปต่อครับ ใส่กระสุนไว้ด้วยก็ดีนะ ปืนกลลมหมดแล้วอุ้ยนี่มันประตูโอ้ถึงเลยครับ แม่ถึงประตูอย่างนี้ ใช้เลย หรือเปล่าใช้เลยดีกว่า นี่ แม่เรามาถึงก่อนเพื่อนเลย นี่เก็บปืนด้วย เอาปืนอันนี้แล้วกันนะครับ เร็วสิ my friend จะปิดประตูแล้ว ปิดครับ โอ้ ยอด หมายครับ ไปเก็บของกันเถอะ นี่อุปกรณ์ปฐมพยาบาล โอเคครับ my friend ทุกท่านพร้อมหรือยังเนี่ยเราจะบุกกันแล้วนะ จะไปบุกกันแล้วนะ ไปยืนทำอะไรเจ้นอยู่ตรงนั้นวะ รู้สึกขาดความสามัคคีและในทีมเนี่ย เก็บกวดคนเดียวก็ได้ ไป ได้เวลาเคลียร์ นี่จึ๊บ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 เคลียร์ให้หมดนี่ เอาเลยทีนี้ ใส่กระสุนแป๊บ นี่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  เสียงอะไรวิ่งมาวะ เคลียร์ให้หมด ตรงนั้นสองตัวนั้น สับกระสุนให้เลย นะ ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้ซอมบี้เยอะเหลือเกินเดี๋ยวเก็บกวาดก่อน ต้องเก็บกวาดให้สิ้นซากนี่ โอ้เยอะเอ้ยอย่าสับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งวิ่งอย่าเข้ามา เฮ้ยนี่แน่นี่สับนะสับนะอย่าเข้ามานะ สับศอกนะ อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาเก็บกระปุก โอ้โห เฮ้ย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 อุ้ยใครตีใครตีอย่าเล่นลับหลังสิ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงกระสุนหมดเฮ้ยนั่นไอ้อ้วนอ้วนอ้วน ว้าย ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม โอเคมาทางนี้ นี่ ไปต่อครับเหมือนจะเข้ามุมมืดอีกแล้ว มุมมืด เอ้ย อุ้ย ชิบหาย เอ้ยไฟมันจะโหนี่กูวิ่งละ นั่นไงมาแล้ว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 ถอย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 เลยถอยเลยถอยเลยขอให้โชคดีนะครับกลับบ้านสงกรานต์อย่างปลอดภัย มาทางนี้ครับนี่ไงประตูเปิดออกไปนี่มีฝูงซอมบี้จำนวนมากตรงนู้นอุ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเล่นลิ้นบอกว่าอย่าเล่นลิ้น โดนลิ้นเข้าไปแล้วโอ้ยช่วยด้วยเพื่อน โอ้ยเจ็บนี้อีกยาว เจ็บนี้อีกนาน ไปหาอากาศบริสุทธิ์กันเถอะ นะในนี้มันควันเยอะเหลือเกิน ออกมาข้างนอก นี่ทำไมไม่ตายล่ะตายสิตายสิ อะไรล่ะอะไรล่ะข้างบนใช่ไหมข้างบนขึ้นบนก่อนขึ้นบนอุ้ยอุ้ยตายสะดุดขาตัวเองล้มเหรอ หรือไง ไปกันเถอะนะครับขึ้นบนหลังคาละ เนี่ย ชอบ บึ๊บ ทุกอย่างปลอดภัยดีนะครับแถบนี้ไม่ค่อยจะมีซอมบี้เลยนะ แต่ว่าแถวนี้นี่ ก็พอมีบ้างนะครับสำหรับซอมบี้เนี่ย นี่ จุดสูงเราได้เปรียบเว้ย มานู่นละมานู่นละมานู่นละนั่นน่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 ะ เอามันดิเอามัน จะปีนขึ้นมาไหมเนี่ยตายยังวะ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเคครับอะไรล่ะ อุ้ยอย่าเก็บอันนี้ว่ะ ต้องทิ้งต้องทิ้งต้องทิ้ง ทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อรับสิ่งหนึ่ง เราจะเอาอันนี้ครับ นี่ อุ้ย นี่ เสียงใครเอ่ยนั่นไง อุ้ยมึงยังจะมาหากูอีก นึกว่ามึงจะตายแล้ว อาฆาตจังเลย กดสวิตช์อีกแล้ว ปึ๊บ นั่นไงเสียงมันดังแล้ว รีบหนีก่อนตอนเนี้ย ขึ้นเลย ปึ๊บอุ้ยขึ้นขึ้นสิ เอาครับใส่กระสุนพร้อม เอาเลย เอามัน เคลียร์อุ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เพื่อนช่วยฉันด้วยเพื่อนอย่าดิโอ้บอกไม่ฟังเลยใช่ไหมทุกคนอุปกรณ์เรียกร้องความสนใจเอาไปกิน นี่ฝ่าดงซอมบี้ไปเลยครับ นี่ฝ่าออกไป เอาบุกเอ้ยลูกศูนย์หมดเราก็บอยันเอาดิเอาดิโอ้โหก็คือเยอะเยอะเยอะนะ เยอะไปหรือเปล่าโอ้ยลมละ จะให้กูลุกได้นะมึงให้กูลุกได้นะมึงสาดเลย เฮ้ย โอ้มั่วมั่วแหลก โอ้โหโอ้โห ใครทำอะไรกูวะเนี่ยทางออกอยู่ตรงไหนกูต้องการทางออกแล้วใครมาพ่นพิษลัดทางวะเนี่ย จะไปยังไงวะเนี่ย นี่ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวให้พิษระเหยก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งหมดลูกกระสุนโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เข้าประตูเลยเร็วครับเร็วทุกคนอ๋อ เดี๋ยว
Stop, guys.
ฮิวเลย
To heal.
โอ้ยผ่านเลยครับ ฮิวก่อน
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
ปิดประตู เลย
I know we can do better than that.
เกือบตายซะแล้ว มาครับ มา ขออุปกรณ์ปฐมพยาบาลก่อน นะกระสุน เปลี่ยนปืนด้วยแล้วกันครับชอบปืนที่เป้าเล็กๆมันจะยิงแม่นมากนะครับ กวาดล้างก่อน กวาดเลย พวกข้างนอกนี่ ไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยซุ่มรอเลยเหรอ นี่ กระสุนฟรีมาแจกแล้วนี่ อันนี้มัน ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย เวทีคอนเสิร์ตเหรอ ก็สมใจเจ้าของคอมเมนต์นี้แล้วนะครับที่บอกให้ผมเล่นด่านคอนเสิร์ตนะครับเนี่ย ผมมาถึงเวทีคอนเสิร์ตแล้ว นะครับ โอเคถือว่าสมใจแล้วนะครับกดสวิตช์เลยครับ ปึ๊บโอ้โหผู้อลังการงานสร้างโอ้โหเราเป็นนักร้องบนเวทีนะเนี่ย แล้วทำไงวะ ทำไมซอมบี้มันมาเยอะเกิน เหมือนเพลงกำลังขึ้นเลยครับ โอ้โหตรงนี้มีอุปกรณ์เพียบเลยนะครับ แหมเราได้แหล่งละ แหล่งที่เก็บอุปกรณ์ ผมกดสวิตช์แล้วผมต้องทำไงต่อเนี่ย ฮะ ต้องกลับไปที่เวทีอีกเหรอ โอเคครับกลับไปที่เวทีอีกรอบนึง แล้วก็เปิดเครื่องเสียงเปิดเพลง เอาแล้วนี่ ใส่กระสุนแป๊บ นี่ โอ้มา เราซอมบี้ทั้งหลายครับเราได้ทำการ คอนเสิร์ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คอนเสิร์ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับนี่คอนเสิร์ตมาเลยคอนเสิร์ตซอมบี้เอาดิ มาครับมาเยอะเหลือเกินเอ้ยจะทำอะไรนักหนา ชวบมานี่มานี่ถังน้ำมันเพียบเลยเว้ย เอาเลยต้องใช้ละปึ๊บนี่ เผาเลย อุ้ยอุ้ยอย่าพึ่งนี่จุดเลยครับ มาอีกทางหนึ่งโอ้มาทั้งสองทางเลยใช่ไหม เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ ว้ายไฟมาจากไหนวะเนี่ยตกใจ มาใครอยากได้ถังน้ำมันอีกไหม มานี่สิมานี่สินี่ เป็นไงจ๊ะเอาไงจ๊ะมั่วแหลกไหมจ๊ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยฮะ มันคืออะไรเนี่ย ลองครับไม่ลองไม่รู้ โอ้โห ไฟกระพริบปิ๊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 บ ขอลูกซองเลยโอ้จังหวะนี้ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์ มา อุ้ยเยอะคือ ปีนขึ้นมาบนเวทีเลยเหรอ บนเวทีเลยเหรอใส่กระสุนก่อนแป๊บนึง ต้องวิ่งแล้ว วิ่งแล้ว หมวดเล่นแต่ข้างๆ ไม่ได้ระวังเลย อุ้ยกระสุนหมดอุ้ยชิป หายเพื่อนลงไปนอนหมดทุกคนเลยเหรอ เฮ้อ ตายดิตายดิ ตายดิ จะตายแล้ว เพื่อน help me help เพื่อนก่อน heal เพื่อนก่อน heal เพื่อนก่อน เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งกูขอฮิวเพื่อนก่อนได้ไหมล่ะ ใครตายวะเนี่ย ตายแล้วเพื่อนกูอย่าทำลายเพื่อนกูบอกกี่ครั้งแล้วเพื่อนใครใครก็รัก อย่าทำเขา สงสารเขาบ้าง ลุกสิ ลุกสิครับ มาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเอาเครื่องบิน มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไปกูไม่รู้เลยว่าเครื่องบินมา โอเคเจอเครื่องบินแล้ว ประเด็นคือจะขึ้นเครื่องบินได้ไหมเนี่ย ฮะโอ้โหชิบ ชิบ บ้าเอ้ยเครื่องบินอุตส่าห์มาแล้วอะ เอาไปกินนี่ เอาเลย นี่ โอ้โห สับซอกไป ตีแหลกตีแหลก มา โอ้เหนื่อยแล้ว กูเหนื่อยแล้วนะ เมื่อไหร่มึงจะหมดสักทีโอ้พิษ เล่นพิษเด้อเล่นพิษเด้อ มึงไม่ตายสักทีเสียงเครื่องบิน เครื่องบิน มึงรีบมาเถอะ ขอร้อง กูจะตายอยู่แล้วโอ้โหนั่นไง ก้อนหินปลิวมาแล้ว นี่ ตายยังตายยังมันตายยังไม่ตายอีกเหรออุ้ยพิษ ใครมาเล่นลับหลัง เล่นลอยหลังเหรอ ต้องมองละเครื่องบินจะลงทางไหน เสียงใครวะเสียงใคร ขึ้นข้างบนดิ เฮ้ยเครื่องบินมาแล้วนั่นไง เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน อะไรวะก้อนหินปลิวมาจากไหนวะโอ้บนนู้น เอาไปกินครับเอาไปกินครับทุกคนเอาไปกินครับ อุ้ยไปเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเอาเครื่องบินมาแล้ว มาขอของหน่อยขอของหน่อยของที่ระลึก ของที่ระลึกครับ ชึบ เอามา ของที่ระลึก เอานี่ของที่ระลึก นี่มันจะขึ้นเครื่องแล้ว โอ้ขึ้นเครื่องเอาเพื่อนนอนทิ้งมันเลย
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ทิ้งมันเลยทิ้งมันไปเลยครับทิ้งเพื่อนเลยครับ นี่ อย่างน้อยเราก็รอดละนะฮะเพื่อนก็ คนอ่อนแอก็ต้องช่วยตัวเองนะครับไปละ นี่ฮะ จบแล้วครับ นะครับโอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ที่ช่อง PT Show Channel ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ด่านต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย